โอ้ยกว่าจะเสร็จธุระธนาคาร ผัวหิว ซักผ้าตากไว้ คุณสามีก็เก็บมาให้เรียบร้อยเห็นนะ ซักผ้าห่มหมอนมุ้งนะ หมอน ตากเรียงรายเต็มหน้าบ้านเลย อือ ได้ยำคอหมูย่างตลาดนัดนะยำส้มตีน สามีฉันรับปะเจ๊ะรับปะเจ๊ะ เอ้ยป้าป้านานนาน
ดูดิ
ป้าป้า
ก็ดูมันดิ
นี่นั่นก็ได้ นี่นี่ก็ร้ายเนี่ย ดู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 
มือขึ้นไม่ทันได้ขึ้นกับมือคว้าขึ้นมา
นี่ มันร้ายจะตายเนี่ยอีรอดเนี่ยฮะอีรอดมึงอ่ะอ่ะมึงเซลฟี่หน่อยนั่นป้าป้ามันมันกัดสายหูฟังน้องขาดเลยกระจุยหมดเลยน่ะมันอยู่อ่ะมันดื้ออ่ะน่ะหูฟังน้องอ่ะ
เนี่ย
คือหูฟังน้องซื้อมาใหม่ๆอ่ะร้อยห้าสิบน่ะมันขาดกัดขาดหมดเลย มันร้ายในอีรอดมันร้ายเนี่ยอีรอดเนี่ย จัดมันเลยป้าป้าจัดมันเลย จัดมันเลยอีรอดเนี่ยจัดมันเลยมันร้ายมันร้าย จัดเลย จัดเลย เหลือตัวเดียวในบ้านเนี่ยร้ายจะตาย เดี๋ยวโดนอีมีกินตบหน้าแหกเลย มีกินบอกบ้านกู <laughs> ฮะไม่ต้องมาเซฮัลโหลเลย ไม่ต้องเลยดูหน้าล่ะไม่ต้องเลย ฮะไม่ต้องเลยลูกสาวอ่ะ มันร้ายจะตาย อากาศอบอ้าวอบอ้าว สามีเก็บผ้าห่มให้หมดเลยนะ ผ้าห่ม ห้าผืนซักหมดเลยนะคะ นี่แหละ ซักไว้ซักไว้นะนี่ ซัก เอาหน้ามันออกมามั่งนะ หน้ามันออกมาตากแดด หน้ามันออกตากแดด หมอน สามี ตากผ้าให้ตากหมอนให้ เห็นไหมแป๊บเดียวก็จะแห้งแล้วน่ะ สามีฉัน เมียไปทำธุระก็ทำให้อย่างดีผัวฉันน่ะ